ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนเด้อ เอ่อ ตื่นเช้ามาก็เปิดคลิปอยู่ล่ะ ตอนเช้าๆอยู่นี่ล่ะทุ่งนาพี่น้อง ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ ทุกผู้ทุกคนครับ ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ครับ เอาบรรยากาศ ตอนเช้าๆให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ หวัดดีครับ หวัดดีพี่น้องป้องปาย หวัดดีพี่น้องครับ ตื่นเช้า เช้าเลยก็ว่าได้นะครับ ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศสดใสพี่น้องเอ้ย บ้านๆอีสานบ้านเฮาไหม กลางทุ่งนา ดูดิ มันดอกไม้อะไรครับนี่ สวยงาม ครับดูครับ เป็นดอกอะไรพี่น้อง ดอกไม้ เป็นอีกวันครับกับบรรยากาศ บรรยากาศดีๆวิวสวยๆครับ วิวงามครับ อีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มองไปมุมใดก็โอ้ยเขียวขจี ต้นข้าวกำลังใหญ่กำลังงามพี่น้อง มันธรรมชาติครับ ธรรมชาติไปเบิดเลย อีสานบ้านเฮา สวยแบบธรรมชาติอะพี่น้อง งดงาม เนี่ย เอาบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้อง ความสวยงามตามธรรมชาติ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ